เข้าใจอยู่แต่ว่าอันนี้ลืมถ่ายมากิน
ลืมกด
เอายังอีก ฝาหม้อ
เอาบักขามมาอีกเนี่ย ย่านบ่สุก
ย่างไป ไปแขนไป
เอามันเบิดแล้ว อีกรอบเดียวนึง โอ้ ฝาหม้อ เออ ข้อยไปเอาฝาหม้อเอง
บักขามเด้อเธอ
ยำไปเนาะ เนี่ย ยำไป
บ่ เอามือสีเอา มือสีมาเห็นนี่
เดี๋ยว ว่า
โอ้ย เฮามีอันนั้นเนาะ ตำแหม เฮาบ่มีบักหุ่ง บักหุ่งตำติเพียง ตำกับอันนี้ เข้ากันนี่เด้ ตำหุ่งกับต้มไก่
เออ หุ่งเขา
หุ่ง
มันตายใส่ไป
โอ้ย ท่านนี่ปรุงให้มันสุกกันแน่ อยู่ซื่อๆ นะ สิเฮ็ดสูตรสุพัตราให้กิน รับรอง
เดี๋ยวขอเกลือนะ
อันนี้หอยมาจากไสเนี่ย
เออ เก็บเอา
เก็บบ่ เก็บสวนของเจ้าของหรือว่า
ไอ้เป็นอ่างเก็บน้ำนี่ อ่างนี่สะอาดอยู่ บ่ได้สะอาด เอามาเก็บ
แม่นบ่
เอาคนละอยากกินนี่ล่ะ
เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้แม่นบ่
นี่
แต่ว่าเฮาสิบ่ใส่ใบอีตู่เด้ เฮาสิใส่ใบกะเพราแทน
เออ
เพื่อตัดคาว
เบิ่งเปรี้ยวๆ อ่อนๆ เด็ดขาด ผงชูรสหนูพอมาพร้อมยายมื้อนี้
ย่านของยายหมด
อันนี้ก็คือสมมุติว่าหม้อเดือด เดี๋ยวจังหนูจังสิถ่ายต่อละกัน ไอ้เก๋ต้องไปกินในน้ำผู้เดียว ให้เฮาไปปิดคลิปในน้ำก็ได้ ไปจบคลิปนี้
ลงจังใดเป็นบ้า
บ่ บ่ เก๋มันลงบ่ได้ไง
ไปงานต่อ
ก็ต้องแบบว่าเอาแบบนั้นล่ะ
แม่นอยู่ ใบบักขามมันบ่สุก
มันจังสิจบคลิปนี้พอดี เฮากินข้าวแล้วเฮาจัง เฮากินข้าวแล้วเฮาจังไปย่างไข่มดแดงจบ เพราะอันนี้มันก็ได้จีบแล้ว แต่ว่าบัดสมมุติว่าตอนหม้อเดือดนี่ มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะ ดีๆ มีจุดไคลแม็กซ์ ฝากเนาะ
มื้อนี้เฮาได้ใบสดเด้มื้อนี้
เดี๋ยวอันนี้ใครอย่าเพิ่งเด้อ บอกฉันนำ มันได้ แต่คลิปฉันฉันก็ถ่ายได้ แล้วคลิปหลายคลิปเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่ แต่ว่า
เฮาบ่ต้องเว้าชื่อไง เขาบ่ฮู้ดอกว่าใบอีหยัง
เดี๋ยวตากไอ้บุญ
สมุนไพร
โอ้ยเชี่ยละ
สมุนไพรเอาโชคว่ะ
มาที่นี่ ให้หมอเดือดก็จังค่อยต่อยเขาหลายๆเนี่ย
ก็อยู่
เธออันนั้นได้นั่นได้บ่นะ
ก็อะไรไม่อยู่ก็ได้ตานี้มันเถอะ
กันนั่น ฉัน นั่นอยู่ 3 นาที
สต็อปหรือว่า อิหยัง
มันคิดฮอดผู้ใดเนี่ย
พี่หอดเมีย
มันแค่ตา ตาไหลมันไหลย้อนคิดฮอดผู้ใดเนี่ย
โอ้ตั้งแต่พวกเขาเฮ็ดเขายังบ่แสบตาเจ้านั่งอยู่พุ่นเจ้าคือสิแสบ
หัวล้ม
รัศมีคือสิแฮงแท้
หัวล้มมันพัดมาพี่เนี่ย ตัวไหลไม่ได้
เป็นหยัง
วิ่งมาข้างหลัง
ตอนนั้นว่าบ่ย้านเมีย
บ่ได้ย้าน
ตัวหน้าเฮาน่ะจั่งซั้นจั่งซี้ยามเมียมานี่อีกนิสัยหนึ่ง คนเฮาเนาะ
ไอ้ไม่ได้ว่าอย่างนี้ล่ะ ไอ้กะฮักเมียไอ้นี่เลยไม่เถาเนาะ
เออ นั่น เจ้าบ่รู้แผนเราพี่นาง เจ้า
อยู่ซื่อ
ยามเจ้าบ่อยู่นั่น เราว่าพื้นเจ้าคือดีคือหยังนี่
อยู่ซื่อ
อยู่ต่อหน้ายัง นั่นเห็นบ่ เจ้านี่แต่แม่น บ่ดีเนาะอ้ายเนาะ ปรุงเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องปรุงเด้อบัดนี้เด้อ
ใช่อย่างแน่วะนะ
วันนี้เราจะมาปรุงสูตรเด็ดนะคะ สูตร
เดี๋ยว
ตัวพุ่นกดไป ให้เขียกกดตัวพุ่นนี่แม่เอามาจอนี่
กดแล้วแม่
บ่เอามานี่
เอ็ดตลอด
บ่เอามาจอนี่ นี่นะคะ พี่น้องสูตรเด็ดของเราก็คือใส่หน่อยใส่แบบหน่อยใส่ได้ใส่ไป
ยังไง
อุ้ยหยอดปุยชี อันนี้คือมันสุดยอดของอันนี้
ครับพี่น้อง โอ้ย มีหอดไหมพี่น้อง
พี่น้องมาเบิ่งต้มไก่มาเบิ่งต้มไก่ แหมจะแซ่บบ่ค่ะ
แซ่บอยู่
อันนี้ไก่บ้านเด้อค่ะพี่น้องตัวหนึ่งค่ะ
โอ้
แต่ว่าสูตรเก๋สุพัตราจะใส่น้ำปลาร้า
บ่
เนี่ย
เข้มมาและล่ะแม
ใส่ลงไปเล่ ย
มันน่ะ มันคือคลิปก่อนนี่ใครกับไอ้ยำม่วง
มุ้ยเสียบเด้อ เอาสิให้ซิมไปแล้วซ้อนมา
คือใครอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเปล่าซิมก่อนนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเถียงหมอนะ
สำหรับอีหลาเอ็ดกันไหนไม่แซ่บนั่นล่ะ
ซิมซิมซิม
อยากไปใกล้บ่เนาะ
<laughs> ซิมเนี่ยมันให้กินเนี่ยก็เสียวหลายแท้
ครับพี่น้อง
เด้อเด้อ
ผมนี่แอดดี้ครับบ่แม่น
ซิม
หม่อมหม่อมขนาดแตกเด้อ รู้จักบ่เป็นหม่อม
บ่สม ใส่อีก
ไอ้บอกแล้วว่ามันชม
กันนั่นตัว
คือมาเถียงก็แค่
เอาเฮาก็ค่อยๆเอาใส่
ข้าวพี่น้อง
ข้าวหยัง
ข้าวเดียวหมด
หมดบอกว่า
มันบ่ส้มขาดส้มค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่อันนี้ได้เลย
โอ้
มีหยังจ้องตับติ ฮู้อยู่เด้
ว้า
ฮู้อยู่เด้ว่าเจ้าจ้องอีหยังนั่น
ว้า ปลาแค่อีก
แม่นมันบ่นั่นเนาะ
มันนัว
หาน้ำปลาได้เลย
เวลาน้ำตาบ่มี เกลือ
สูตรของเราคือใส่
เอ๊ะเจ้าขี้ไหมเอาเกลือพี่เป็น
จั่งซี้บ่
เอ้ยมึง
ใส่แล้วใส่แล้วมันสิเค็มโพด
มึงครับพี่น้อง มา แคบแค่ครับพี่น้องแคบแค่อีหลี
เอาซิมอีกบ่เนี่ย
จะละช่วยไหน
นี่
ใส่ผงชูรสไปใส่ แป้งนัวไป
นี่บ่ต้องห่วงทางใส่น่ะ
เกือบ
ใส่อีกเนาะ
ใช่ตัว
ปรุงดูแท้
ไปช่วยได้เนาะพี่น้องเอ้ย
มันบ่สุก บัดนี้เราสิใส่ผักลงไปได้บ่เนี่ย
ได้มีผักหยังเนี่ย
นี่ผัก
หอม
ผักหอม
หอมรวม
แล้วก็ หอมป้อมบ้านอ้ายเอิ้นอิหยัง
หอมป้อม
ซี่หอม
เชี่ยว
บางบ้านเอิ้นซี่หอมเนาะ
บ้านไอ้หอมป้อม
แม่นแล้วก็ใบกะเพราค่ะใบกะเพรานี่สิใส่แทนใบผักอีตู่เพราะว่าหยังเพราะว่าแก้คาวนะคะ
อืมครับ
ใบหม่อนเราก็ใส่ไปแล้วนะคะ
ครับ บ้านนี้
เว้ย อันนี้
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
สูตรเด็ดของเราก็คือ
โอ้ยชี้
ยอดชาเขียวนะคะ
มีชุดโอ้ยยายชูให้ไป
เราสิมัดไว้จั่งซี้ จั่งซี้เนาะ
ครับ เอาขึ้นมาเล่นมา
เอาลง จ้ะ บันจ้อนนี่บ่ใส่ค่ะ
ก็ได้
สูตรเด็ดพี่น้องรับรอง แซ่บจนลืมเมียลืมบ้านเลขที่พู้นล่ะ ซิมอีกแล้ว ซิมอีกแล้ว
พี่น้องเอ้ย ข้าแม่น้องฮักอ้ายเหมือนปลาแช่น้ำแจ่ว น้ำแจ่วแสบจั่งใดใจอ้ายแสบคือกันเด้อล่ะเด้อ
ซิมสามเที่ยแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งขี้ซ้ายผู้หนึ่งขี้ขวา
ว่าคนชายบ่ เอาไปนำกันได้อยู่กัน
บ่ล่ะ
มันจะไม่แย่งกับเขากันนะ
อย่าเป่า
มันฮ้อนหน่อยดังเนี่ย ขาด
ขาดหยัง ขาดใจ
ไอ้ว่าตัวบ่
ขาดใจ ขาดหยัง
ขาดความแซ่บ
<laughs> เอามันบ่สมแหม
ชมอยู่
บ่สมบ่สม
ชมชมเมื่อกี้ก็ค่อยละลายออก แต่ว่าขาดน้ำปลา
มันบ่มีนั่นเนาะ
ผงชูรส
ป๊าดเดี๋ยวว่าผงชูรส
เกลือ
ซิมอีก
เกลือว่าไงคือว่าขาดมันเลยนะขาดความแซ่บเลย
มันต้องมีรสดีใส่
ไม่เกี่ยวสมัยกี้แฮงมันมีดอก
เกี่ยว เอาทำไมตะกี้มีผงชูรสว่าซั่น
เอาไปชิมแล้ว
เอาขนมบ่เสียวก็ซิมดูแท้
เอาชิมมันเป็นหมาหมอตรงนี้เลย
มันมีบักขามบ่บักขามมาใส่
ต้มมะขามเปียก
แม่นมันบักใบสิแม่นบ่แม่นบักขามส้มล่ะสิแม่นบักขามหวาน ตอบก่อนเด้อ
มาปรุงไม่แซ่บก็ถูก
นายคนที่ตายน้ำปากได้ปะอิหยังนี่สิเฮ็ดหยังต่อนี่
ตำบักหุ่ง
บ่สิให้เราชิมตอนใดนี่
นี่ประมาณ
อันนี้อันนี้ก่อนแป๊บนึงเอา
อย่าปากเลยอย่าบอกเลย
เอาเด้อโอเค เออจะนั่งหมองเก่าเด้อเดี๋ยวเด้อ
มันบ่พี่แหงเขาเอามาบ่เนี่ย
โอ้กับข้าวกับปลามา
มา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 
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
ไปใส่มาไปใส่น่ะคือบ่เปิดรายการกัน
พาลูกชายไปเล่นน้ำได้ยังกินแน่ครับ
แต่ไก่โซะเข้มเข้ม
เข้ม
โจกซิมเห็นเนี่ย
ตัดตัดพูดตัดพูด
<laughs>
ว่ามันบ้านดีด้วย
โอ้โห
จังได
ไอ้บอกถึงแล้วล่ะ
จังได
โอ้เข้มโบดวันบวกแก้วเข้มเรานี่หนักกว่าอีก
ลิ้นเจ้าไปกินหยังมาบ่
บัวเข้ม
เดี๋ยวถ้าพี่ปัวมา
โอ้ยเข้มกับเข้ม
เดี๋ยวถ้าพี่ปัวมาแล้วสิว่าคือเจ้าบ่
เดือดคม
บ่ได้ล่ะ มันก็ธรรมดาอยู่แหม่ยายแขกจะว่าเสียงไหน
แซ่บ
โอ้ยอย่าว่าแซ่บเนาะ
อีหลี
แซ่บ
พี่ปัว
การกินรุ่นนี้ได้เนี่ย
พี่ปัวมานี่พี่ปัวมาซิมานี่เนี่ยลิ้นเขาเจ้าไปกินนี่หยังมากว่ะ
การกินรุ่นนี้ได้ผมว่าตายบ่ต้องเหยียบ
ไอ้ว่าไม่
บ่ต้องสีดฟอร์มาลิน
ไอ้ว่าไอ้เข้มแล้วนี่เข้มกว่า
เฮ็ดจังได๋บัดนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้
โอ้วันนี้กินต้มไก่แซ่บๆไหม
เจ๊น่าบอกบ่
น้ำใส่เพิ่มแล้ว
ปรุงไหมบ่ อ่ะคือเพิ่มน้ำ
อ๋อนี่พูดกรรมการ
พี่ปอมาซิแม่แน่เขาเจ้าว่าเข้มเขาเจ้าไปกินอีหยังมาปากเขาเจ้าคือเป็นจังซั่น
ตัดสินนะ
แม่น
โอ้ยเค็ม
ให้ผู้มากินเข้มมาซิมบัดนี้
อันนี้แห้งมากินเค็มนี่
เอาให้พี่ปอซิมบัดนี้เอา
คอยว่าคอยมากินเข้มเลยมันเข้มอยู่เลย
เออมากินเข้มเหมือนกันนั่นแหละ
ให้พี่ปอซิมเอา
เอาลองเบิ้ง
เอาลองเบิ่งพี่ปอ
พอดีพอดี
เอาเออยายแขกก็ว่าพอดีแหม
เนี่ยสามคนเนี่ยพอดี
เออ
เอา
เอาซิมดูเอาเขาเจ้าคือว่า
บัดมา
มากินเข้มด้วยกัน ได้ ต้มเปื่อย
ยายเราว่าต้มเปื่อย
มาแม่นะ
เป็นไง
บ่เข้มเลย
น่ะ
โอ้
บ่เข้ม
น่ะ
โอ้ บ่แม่นว่าแค่นัวเลิกเด้ เค็มหมดเนี่ย
น่ะ เอาน้ำใส่อีกยายว่าเอาน้ำใส่อีกป่ะนะพ่อละเอาพี่ปอบ้างไหน
แซ่บแล้ว
บ่เข้มเลยล่ะ
เออแซ่บแล้ว
หาเว้า
เข้มไว
พวกเจ้าไปกินอีหยังมาเอา
แซ่บแล้ว
พวกเจ้าไปกินอีหยังมา
อ๋อฮู้แล้ว ของแกล้งเขาแท้
นี่ใส่
บ่ได้แกล้ง
บ่มันเค็มแบบ
บ่เข้มบ่เข้ม
มันเค็มแบบคือเกลือเลยแหละมันเค็มแบบนัวเดีย
นั่นกูว่าแล้ว
ต้องเอาเกลือใส่เนี่ย
หลักฐาน
ว่าอยู่
เอามานี่ ถึงเวลา ที่กินอยู่ แนะนำครับพี่น้อง
น้ำมันมีตั้งแต่ตัว
เอา
เอาเราได้ท่าแล้วไหมเรา
ข้าที่น้ำแล้ว
ฮะ
ได้ท่าเราได้ท่าในกล่องแล้ว
เราสิไปกินต้มไก่ในน้ำ
เออ
เลีย
เราบอกพี่น้อง
โอ้เฮ็ดเอาเลยเด้อบ่ไปน้ำดอก
เรากินแบบว่า เราบอกว่ากินบ่ธรรมดา
ขายอยู่ละ พี่น้องไปกินน้ำครับ
ตักใส่ถ้วยเลย
น้ำได้เด้อ
น้ำมันเก่าพุ่นละ
น้ำเก่าปะ
แล้วเขาจะยืนกินอ๋อไปยืนกินอยู่น้ำซื่อๆ
กินให้น้ำ
แม่น
ว่าเป็นจังไหนนะ
บ่เราสิไปกินต้มไก่อยู่ในน้ำเราสิบ่กินอยู่นี่
ว่าบรรยากาศที่คือกันบ่
เอาถ้วยมาเอาถ้วยมาตัก
เอาไป
เด้อถ้วยยางเด้อ เอออย่าเอาถ้วยนี่มัน
บ่นั่งสาดคือเวทบ่เวทนั่งสาดได้ด้วยในน้ำอ่ะ
อันแล้วคุณหน่อยเนาะ
เอานั่งได้ก็นั่งกินทั้งสาดเลยอ่ะ
บ่
แม่นเจ้าต้องไปนั่งกินทั้งสาด
เวทนั่งได้ส่วนสิจมโดนเติบอยู่
เดี๋ยวคนนี้หลายมันเข้มกินมันบ่ได้
บอกแค่ล้างให้แล้วเนี่ย
ลืมมันยำไม่ถาเนาะ อันนี้บ่เนี่ย
มักอยู่เอาไว้
เอากระดูกไปเลย
มันสิเหี่ยลงน้ำบ่
เอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมลูก
เอาส่ำนี้ก่อนเพราะว่ามันสิกวม เอา ส่วนเจ้า
ไป
ไปเอา
อันนี้ปิดแก๊สเลยบ่
ผ้ามามัน
เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้นี่ก่อน
มันคือบ่โดดมา
เอานะคะเดี๋ยวนะ
ไปนั่ง
แล้วนี่ก็ไปฮอด คุณลงไปตัวตัดตัวเนาะ
เอาหัว
พี่น้องไปเอา
หัวยางขึ้นมากไปเบิ่งเรา
เอาคือบอก อันป้อม
มันก็ได้
เอาเจ้าสิไปนั่งกินเลยเจ้าป้อม
มันแค่นั้นแล้ว
ตั้งแต่น้ำเลิกตลอด ที่นั่งได้อยู่หรอ
หมู่บ้านเพิ่นลงแล้ว
นี่เขาบัญชีเติมอยู่เด้อ
ต้องคลิปไว้ง่ายเพราะสิไปกินในน้ำ
นึกว่ามันจะไปวัดพุ่น
บ่มันสิเปียกก่อน
เออไม่เกี่ยวกันเลย
สายย้อนปลากับของนะ
มันผ่านหน้าต้องเขา
กด
เจ้าล่ะคงคิดว่าเฮาอยู่ไส
เอาเข้มมีดีได้ดิบางหันน่ะ
เอาผมกับว่าอยู่แต่ว่าตอนแรกนี่
อยู่ในถุง
แซ่บแล้ว
บ่คิด
บ่มี
ปลาบักขามต้นหนึงเอาโลด
ตอนแรกบ่ได้คิดหยังเนาะ
เอาไอ้เก๋เบิ่งชื่อรถด้วยในหมอ
อยู่ในถุงนี่ในถุงเนี่ย
บ่มีมีแต่คาแม่นบ่
ก็นั่นไงข้างหน้า
ไม่ก็ฉันเอามา
อ่ามามื่นเนาะ
เออ
ดาวมาเหมือนโน้ได้ที่
ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าสิ
ได้ที่ได้ที่ อันนี้เราห้องกับออนแก๊สแล้วห้องกับนั้นต่อ
เจ้าเอากล่องมาไหม
อันนี้ฉันยังไม่ถ่ายเพราะว่าฉันจะไปถ่ายปิด
ลงน้ำอีกบ่
อันนั้นแม่กล่อง
แล้วแล้วเหรอ
เอาน้ำตาลดิบัดนี้บ่เอามาติ
น้ำตาลอยู่ในหันเด้นั่นเด้กระปุกน่ะแม่
ไม่ใช่
นั่นนั่นนั่นกระปุกนี่
ข้าวคั่ว
นั่งนี่เสียกินนี่ก็
ข้าวคั่ว
มันแตกต่างกันหมดเลยแล้วว่ากินไม่น้ำไปกินนี่นะผมเอามาจะน้ำแล้วเนี่ย
ไปเอา เอาพี่อ้อมไหม
บอกทักหาแล้วแล้วแล้วยากอยู่มั้ง
เอ้ย
เออ สองมื้อสามมื้อบ่ถูกน้ำบ้านเฮาเทื่อถูกแต่น้ำทุ่ง
ตัวเดียวแม่ตัวเต็มหม้อแม่ ตัวใหญ่
เก็บอยู่ไว้ลูกชายไว้
ไก่นุ่มพ่อว่าไก่นุ่ม
บ่
ตัวเดียวได้น่ะ ตัวแรกมันสองตัว
มาก็กินน้ำกันครับ
ตักไปให้เราเนี่ยตัก เด้อ เอาถ้วยมาแบ่งตักไป
เอาเอาเอา
ทักหาเราแล้วเราบ่วางใดนะก็อยากอยู่ กินเลย
ลงไปเอาตัว
อืม
มันบ่หมดดอกมันหลายอยู่
มันบักหลาย ตัวเต็มหม้อ อันนี้อีหยังเกาะพี่เก๊
นะ
อันนี้อีหยังเกาะเจ้าว่า
ทายก่อนเลยว่าเอาตังค์มากินด้วย ว่ากินอยู่นี่ก็แซ่บกินอยู่ในน้ำก็แซ่บหมายความว่าไอ้ลงน้ำไปแล้วนะ
โอเค
ลงน้ำไปแล้วเนี่ย
ลงน้ำมาแล้วด้วยนะ
คือบ่เปียกหัวก็บ่เปียกเฮ็ดบ่เนียนให้
อืม
หัวก็เปียก
มันขายังแตกอยู่พุ่น เฮ็ดบ่เนียนให้ขาแหม่
ใจก็พอแล้ว
มุเจ้าเสียว่าพญานาคมีกิ่งบ่
นี่จะปากเป็นอะไรเจ๊
เขียดอีโม่
ขี่อีโมหรือขี่กันขาก
นั่น
เอาให้แขกตักเลย
อันน้ำใหม่ที่เคยมาเป็น น้ำใหม่ละ อันคือบ่เห็นฮอดคน
มื้อนี้เฮาบ่มีตอนปลาแดก
ก็สวยเอาไปมัน
นี่เด้
ก็เอามาต่อจะเฮ็ดต่อ
ขนาดที่ง่ายแล้วนะอยู่ในน้ำ
จินตนาการไปทั่วทีวีดีเนาะ กัดก็ไทย MV เว้ย
โอ้กินเบิดแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่ในน้ำ
มึงว่าเองบอกว่าให้อายทำทาโทรศัพท์ข่อยมาผู้เดียวแหม่เขาว่ามีกล่องโคดให้เจ้าเด้อเลย
เราจะใช้ถ้วยตักเลย
เอาน้ำไป
เอาหัวไปทางไอ้เก๋เลยให้กินข้าว
โอ้เกี่ยวกันอยู่บ่
เกี่ยวสิ
บัดนี้เดี๋ยวพวกเข้มสิได้เตะคน
เตะมันเลย
มันก็เข้มค่ะเข้มเนมโพด
บ่เข้มมึงได้เกลือซ้อนหนึงพุ่นนะ
ถูกได้บ่คักเด้อ คลิปนี้สะใจโว้ย
ระดับเกสุภาษาเฮ็ดกับเขามันสิบ่แซ่บเนาะ
เข้ม ว่าแล้วมันท่วมหัว
สรุปว่าเจ้าสิปิดคลิปอยู่นี่หรือน้องน้ำโอเคจะปิดคลิปอยู่นี่
เออค่ะ เดี๋ยว
ไอ้เขียมาซิมด้วย
ชิมอีกแล้ว
ชิมโลด
แซ่บอีกแล้ว
ปลาแดกมันบ่เชี่ยวชาญเลย
แล้วพออยู่กับสายันบ่ได้เนาะสายันนี่ห้ามใส่น้ำตาลเนี่ยใส่น้ำตาลมันบ่แซ่บเลย
บ่ได้มันต้อง
น้ำตาลใส่แต่กระเทียมหลาย
แต่อันบักตัดนั่นมันต้องตัดออกด้วยท่อนเนี่ย บ่แม่นเผลอใส่ไว้ในคลิปเด้
เดี๋ยวออกกัน
มันบ่เบิดแล้ว เอา
ยายมายาย
กินกับอะไร
ตักไปให้ลูก
ในหม้อหลายอยู่
อะไร
บ่ลูกบ่ค่อยมักมาถ้างั้นก็กินนี่แล้วก็ปิดเลยนี่ให้มันแล้วเราจะกินข้าว
เก๋เอาจานมาให้
กินเลยอ่ะ
ไปไปใช้มากกว่าครับไอ้บางหัน
เก๋ แป๊บนึง
เจ๊เจ๊เจ้าไอ้นั่นนะเอามา
ใส่เราเด้อเรา
เอาน้ำส้มบ่
เจ้าบ่ยันถือแก้มอีก
เอาน้ำส้มมือน้ำหยังสิ
ยายครับกินข้าวครับแล้ว
ไม่ได้
น้ำบักนาวยัง
อ๋อบ่กิน มีหลายอยู่ครับหรือจะตักไปกินพุ่น อ๋อครับ ครับผม
น้ำนี่ก็แค่จะลดละ
ไม่ใส่ปันเมียเจ้าของเนาะ
อนาคต
โอ้ย
น้องคือเก่าละ
เออ
สิบ่ได้หงายตึมซะว่า แซ่บบ่เนาะเขามัน
ต้องเขาแก่นๆจำโบกตาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะยับไปอีกนิดนึง
มากี่คิดนะ
เดี๋ยวนะคะจะยับไป ให้หนามาทางนี้จักหน่อย
ยิบมันอยู่เลย
บ่ฮ้อน
เอาเจ้าคือบ่ถือถ้วยหน่อยเจ้า
บ่ต้องกินหลายทะ ถามไทยกันแน่นิดหน่อยแล้วเขาก็นั่นเลย
เจ้าไปถือถ้วยหน่อยเจ้าย่างมาหาหมู่ตัว
พอคิดแล้ว
บ่นั่งนี่ล่ะ ไปใส่มาก่อนว่าหั่น
กินของในน้ำ
แซ่บบ่
เครื่องแซ่บเครื่องในรสชาติเครื่องปากก่อนทำน้ำ
<laughs> โอ้โหเนาะ
ปลายังก่อน
ไก่ชิว
ปลายังปลาตอนทำ
ไก่ชิวก่อนทำ บอกให้ลงน้ำบ่ลงบ่อีน้ำน่ะ
คือ
บ่ลงแล้วเนาะ
คือ
ไป จุดประสงค์ที่ไปกินแนะนำเพื่อหยังมั้ย
ทดสอบว่า กินเครื่องโคกกับเครื่องน้ำอันไหนมันแซ่บกว่ากัน
โอ้กินทั้งโคกนี่เคยกินมาดูแล้ว
แม่น
เลยอยากลองไปกินในน้ำเบิ่ง
แม่นเห็นแต่เขาออกคลิปหลายๆกินตำหุ่งในน้ำเลยใช่ไหม
แม่น ผมก็เคยเห็นซุ้มแบบว่าไปคาบไก่แล้วก็ลากไปกินในน้ำนั่น
อันนั้น ว่าละนุษย์นะครับ
<laughs> แค่ผมจะว่าแค่
นี่คือเหี้ยนะครับ
<laughs> เอานะครับบอกพี่น้องมากินเขากัน
แซ่บ มาพี่น้องครับ
กินธรรมดาจังซี่ละ
แม่น
เออ
มาพี่น้องจะขอต้องกันครับ
เออ ต้มไก่
ครับ
อันนี้
ไก่โออิชิ
โอ้ครับ
สูตรของเก๋กงก้อย
ครับ กินในน้ำนี่บ่แล้ว
แล้ว
มากินทั้งโคกนี่ล่ะ
ครับเอาครับครับพี่น้อง
ครับ
ฝากกดติดตามช่องของ เอาโชค จุโล
อืม
บอกซ่า
จะมัน จะมันบอกอย่างเนาะ
ว่าไม่รู้ว่าอะไรก็
เอาโชคสตูดิโอ
ละเอาโชคจุโล
<laughs> สตูดิโอ
ไอ้ตัวโล
<laughs> บ่แล้วดอก
มันไม่เขียว
เออเอา
อ่ะ
กิน
โอเคครับมื่อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มา
ๆเสื้อกล้องเป็นนั่น
คือบ่มีแก้วสม
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดเจียวเธอเฮ็ดเจียวแม่
เนาะ แก้วพริกผงแต่แซ่บเลย
เฮ็ดเจียวเนี่ย
ที่ผงหมด
เดี๋ยวไปเอามาให้มีอยู่
บ่เป็นหยังกินกับตำหุ่งไหน
ยายละขวนไปแล้ว อ่ะเอานี่ทำอะไร เธอ
ค่อยเอามา
เอาแต่ พี่เฮียงสัน
ลองดู ห่อนเนาะห่อนอยู่ที่เอา
ไปเอาบักพริกมาให้
ฮัลโหล เออซื้อของเสร็จยังอ่ะ มาแล้วบอกเออถ้ามากับยายอ้วนก็ซื้อกับยายอ้วนเอาโลนึงเลย แกว่ามาวันเออแกบอกว่ามาวันเสาร์เนาะ เดี๋ยว ถั่วงอกด้วยนะ เอาก็ซื้อแถวนั้นแหละ
แล้วก็สร้างแต่ไม่เอาปลาออก
เดี๋ยวไอ้นั่น เงินเหลือเยอะไหมอ่ะ เงินเหลือไหม เออถ้าเข้าร้านแล้วให้แพรไปซื้อไอ้กล่องกระดาษกับถ้วยโฟม 54หน่อยเด้อ
เอา ตัวนี้คือมีแต่น้ำ
เอา
มีตอนนี้เพียบ
เออเออ เอาละ เราซื้อกับข้าวซื้ออะไรมายังอ่ะ เออนั่นเอาไป
แม่นว่าแม่นอยู่
นั่นเดี๋ยวหน่อยนึงหมูติดวัน
ว่าเก๋แค่หมดหมู่หันเก๋อยู่
อุ้ยนี่เดี๋ยวเขาปุ้นเอาเขาปุ้นออกมากิน กินข้าวกินข้าวอันนี้เธอยังไม่ได้กดนั่นเลยเนี่ย
แต่จังนั้นพี่หรอ
25
นี่คนละ
ไปตัดเอาเองเด้อถ้าลืม
ครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปเบื้องหลังครับการแข่งขัน
ตอนนี้กินกันเนาะ
ครับฝากติดตามช่องของ ช่องอาวโชคชูโลนะครับ
อันนี้ช่องเก๋สุพัตรา
อ๋อช่องเก๋บ่
ครับหมอลำเก๋
อ๋อช่องเก๋ก้องก้อยครับ
สุพัตรา
สุพัตราครับ ว่ากันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ